สวัสดีครับ วันนี้ทีมตลาดรถดีๆนะครับ ก็มีโอกาสอยู่ที่โตโยต้าอะไรนะครับบางนานะครับ ซึ่งวันในวันนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นี่นะครับก็คือเป็นรถโตโยต้าครอสนะครับหรือโตโยต้าโคโรนาครอสนะครับ หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ อันนี้คือ Plus นะครับ ซึ่งแน่นอนครับในปีนี้ก็คือก็จะมีการปรับในนะครับจากจากจากการที่โตโยต้าได้ ออกมาแล้วนะครับ ประมาณหลายปีที่ผ่านมา แล้วในปีนี้นะครับก็มีการที่ปรับรูปโฉมนะครับ แน่นอนครับสิ่งที่ทางโตโยต้านี่มีการปรับก็มีหนึ่งนะครับ ไฟกระจังนะครับ ตรงนี้ที่มีการปรับนะครับมีการปรับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอันนี้ก็คือในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยก็มีการปรับขึ้นมานะครับ แน่นอนครับในส่วนตรงนี้แล้วก็มีของ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเราจะไปดูด้านในนะครับของตัว ยู เอส บี นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ยู เอส บี นะครับคือเป็นการต่อของ Type C นะครับ ซึ่ง ยู เอส บี จะอยู่ตรงนะครับสำหรับ สิ่งที่เห็นอันดับต่อไปคือหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือใหญ่กว่าเดิมนะครับ พัฒนารองรับความต้องการคนรุ่นใหม่ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็สัญญาณเตือนนะครับ อันนี้คือสัญญาณเตือนกะระยะด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือนให้ และสุดท้ายที่ใหม่สำหรับงานนี้ก็คือระบบนะครับเบรกมือไฟฟ้า อี พี วี และระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติ เอ บี เอช นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทาง โตโยต้า ปรับให้ใหม่นะครับ ก็ถือว่าในแต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็คงต้องไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรที่ ทันสมัยและมีอะไรที่ปรับเข้ามาบ้าง ซึ่งแต่ละรุ่นก็มีพื้นฐานที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเราก็จะเข้าไปดูในแต่ละรุ่นได้นะครับ เดี๋ยวเชิญตาม ผมมาเลยนะครับ
เชิญสัมผัสและทดลองขับ โคโรลล่า ครอส ใหม่ Complete Your Life ตอบทุกความหมายชีวิต สนุกกับกิจกรรมเปิดตัวสุดพิเศษ Complete Your Life Drive with Love ณ โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ พบกิจกรรมทดลองขับ พร้อมรับของที่ระลึกกระเป๋าอเนกประสงค์ มีจำนวนจำกัด และสามารถสัมผัส โคโรลล่า ครอส ใหม่ที่ โตโยต้า อะไลฟ์ บางนา ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เป็นต้นไป